สวัสดีครับ FC ของ Savang Channel ทุกๆ ท่าน ไม่รู้มาทำอะไรวันนี้ ติดตามมาดูนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร แต่ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ เราไม่สามารถจะได้ยินเสียงพูดได้ เราเลยใช้เพลงพิณบรรเลงนะ ขอโทษหลายๆ ด้วยนะครับ ตามมาดูได้เลยครับ ไม่รู้มาทำอะไรวันนี้ ไม่รู้มาทำอะไรวันนี้ FC ดูเอาเองนะครับ ขอโทษด้วยที่ไม่มีเสียง เพราะว่าเขาเปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์ของ YouTube เราก็เลยเปิดเสียงพิณนะครับ เอาดูสิครับ Savang Channel มาทำอะไรวันนี้ มาเบิ่งกันพี่น้องชาวลาวเฮา มาเฮ็ดอีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องชาวลาว ชาวภาคอีสานเฮานะ ไม่รู้มาทำอะไรวันนี้ เจ็บนิดนึง อันนี้โฆษณาให้ร้านค้าเขาด้วยนะครับ ต้าทาทูอยู่บ้านโพนสว่าง มาตาม GPS ไปเองนะครับ ค้นคว้าพบเองไปเอง ถ้าคนลาวคนไหนสนใจช่วยอุดหนุนลาวด้วยนะครับ เขาบอกมาอย่างนี้ เจ้าของร้านเขาใจดี นี่เลยเนี่ย คนสักให้นี่เนี่ย นี่คนนี้เป็นเจ้าของร้าน ชื่อต้า นิสัยดีนะครับนะ ถ้าใครได้มาเมืองลาวมาอุดหนุนด้วย ราคาไม่แพง 5 แถว 10 แถว 20 แถว 30 แถว มีหมดเลยครับ อ้าว ฟังไปเรื่อยๆ จะมีอะไรนะ แต่จะไม่มีเสียงแมชชีนหรือเสียงสักของเขานะครับ เพราะว่าผมมุดเสียงของเขาไว้ มันเป็นเพลงไทย มันติดลิขสิทธิ์ของ YouTube เราก็เลยเปิดพิณเอาแล้วก็พากย์ใส่นิดหน่อยนะครับนะ ไม่เป็นไร ไม่นานหรอกครับ ประมาณ 10 นาที เสร็จไวจังเลย เก่งมากฝีมือคนนี้ เขาบอกว่าเขาเป็นคนลาว ลาวต้องอุดหนุนลาว เขาบอกอย่างนี้ มันมีร้านเยอะแยะนะที่เวียงจันทน์น่ะ มีร้านเวียดนาม ร้านไทย ร้านลาวนี่นะ ร้านทาทูหรือว่าร้านสักลายเราเนี่ย แต่คนนี้สักสวยนะ ดูที่แขนผมยังไงนะ สวย เขาสักไม่ถึง 15 นาทีนี่เสร็จ โอ้ เก่ง เก่งจริงๆ เขาบอกว่าเขาเรียนมา เอ็กซ์พีเรียนมานี่ ประสบการณ์กว่า 5 ปีมั้ง เขาบอก 5 ปีนี่นะ ถ้าเราจะสักเราต้องนัดเขานะ ถ้าสักใหญ่ คืออย่างผมนี้ไม่ได้นัด เพราะว่าสักนิดเดียว เราทำนิดเดียวเลย ถ้าเขาว่างเขาก็ทำให้เลย เขามีช่างสักประมาณห้าหกคนนั่นแหละ ร้านนี้ร้านใหญ่เนาะ อยู่บ้านโพนสว่าง ผมก็ไม่รู้หรอกไปทางไหน ผมไปตาม GPS นี่ไง คนเสื้อสีฟ้าลายนี่แฟนของเขาเนี่ย ใจดีด้วย ผมไปถึงตอนเขาจะไปทานข้าวเที่ยงนะ แต่เขาหยุดสักให้ผมก่อน เขาบอกอย่างนี้ เพราะว่าไม่นาน ผมก็เลยได้ทำแล้วก็ประมาณ 30 นาทีเสร็จเลย ส่วนราคาเป็นกันเองนะ เราไม่สามารถพูดได้ เขาบอกว่าคุยกับเจ้าของร้านเอง เขาบอกให้โฆษณาเขานะนี่นะ ผมบอกว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ไปถ่าย เขาบอกโอเค เขายินดี ยินดีให้ถ่ายลง YouTube ไม่เป็นไร เผยแผ่ คนลาวต้องสนับสนุนคนลาวว่างั้น คนไทยมาก็สนับสนุนคนลาวเหมือนกัน ไม่เป็นไร ผมเป็นลูกครึ่งนะครับ ครึ่งไทยครึ่งลาวนะครับ <laughs> เว้าตลก บ่แม่นนะครับ เป็นของแท้นะครับ แม่เป็นคนไทย พ่อเป็นคนลาวครับผม มันเป็นคนสองประเทศนี่แหละ จักเว้าไทยแด่ เว้าลาวแด่ เว้าไทยก็บ่แข็งแฮงดอก ไปอยู่ไทยก็บ่โดน แล้วไปอยู่เมืองนอก มาลาวก็เว้าคือบ่คือหมู่ แล้วเขาเลยถามว่า เจ้าเป็นคนจังหวัดไหนท่าน บ่ฮู้สิบอกว่าจังหวัดไหน คันว่าอยู่ลาว เจ้าอยู่บ้านใดก็บ่จักสิว่าอยู่บ้านใด พี่น้องเอ้ย อดสาฟังเอาเด้อพี่น้อง คนลาวคนไทยเฮาน่ะเข้าใจอยู่ดอกเนาะ พูดกันรู้เรื่องอยู่ติ นี่มาเบิ่งฝีมือเขาสักไม่นานนะพี่น้อง แป๊บเดียว โอ้ เหลือเชื่อ เก่งจริงๆ คนนี้นะ แต่เราให้คนถ่ายกล้องนะ ไม่ มือกล้องของเราเป็นแฟนผมเอง แต่เขาไม่กล้าไปใกล้ช่างสักนะ มันไม่เห็นตอนที่เขาเอาเข็มทิ่มเนื้อผมนั่นน่ะ เขาไม่กล้าเข้าไปใกล้ เขากลัว ที่ตอนเขาไม่เห็นตอนที่ว่าเข็มเนี่ยที่ทิ่มเนื้อผมแล้วเลือดกระฉูดออกมาแล้วเขาทิชชู่ชับๆๆ เวลาเขาสักไปกันนะ แฟนผมเขาไม่กล้าไปใกล้ เขาบอกได้ไหน เห็นไหม เขาเอากระดาษทิชชู่ชุบๆ ทีละทีนี่นะ สักห้าแถวไม่ถึง แถวละประมาณ 3 นาที 4 นาทีมั้ง ห้าแถวไม่ถึง 4 5 20 เขาสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่เขาเตรียมทุกอย่างก่อนประมาณ 5 นาที ไปปริ้นออกมา ปริ้นเอาลายออกมา มาแทกที่แขนผม แล้วก็ทาวาสลีน ทาแอลกอฮอล์ ทาอะไร โอ้ ความสะอาดเขาดีมากนะครับนะ ความปลอดภัยสูง <coughs> แต่เขาบอกว่าจะรีวิวร้านให้ เขาว่าโอเค ไม่เป็นไร เราก็ให้แฟนเราถ่าย แต่เรานอนอยู่เฉยๆ ไม่ได้ถ่ายอะไร แต่ไม่ได้ยินเสียงเขา เพราะว่าเขาเปิดเพลงไทย มันติดลิขสิทธิ์ของ YouTube เราก็เลยไม่ได้มีเสียงสักที่ดังที่คิดอย่างนี้นะ เราก็เลยมุดเสียง เราก็เลยเปิดเพลง แล้วผมก็ได้ใช้พากย์เอาด้วย นี่เขาก็คุยไปด้วย แล้วสักไปด้วย นี่นะ คุยกับเราไป คุยไปนิดนึง สักไปนิดนึง นี่เขาทำอย่างนี้โอเค เขามีพนักงานคนสักเขาประมาณสามสี่คนนั่นแหละ แต่ไอ้คนที่สักนี่เป็นเจ้าของร้านนะครับ เขาเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็เสื้อชุดสีน้ำเงินใช่ไหม ยืนอยู่ข้างหลังเขานั่นน่ะ นั่นน่ะแฟนเขาน่ะ คนนั้นน่ะ เขาใจดีมาก เขาชวนคุยแป๊บเดียว ชวนคุยแป๊บเดียวก็เสร็จ พอดีผมไปถึงตอน <coughs> เที่ยง เที่ยงครึ่ง ตอนโทรไปเขาบอกว่าเขาจะออกไปรับประทานอาหารกลางวัน บ่ายโมงครึ่ง ตอนผมไปถึงพอดีบ่ายโมง 20 เขากำลังจะออกร้าน โชคดี <laughs> เขาเห็นผม เขาก็เลยว่า อ๋อ เดี๋ยวทำให้พี่ก่อน มาถึงออกไปทานข้าวข้างนอก เขาบอกอย่างนี้ พอดีทำ เขาก็ทำให้เสร็จ โอ้ ขอบคุณมากนะครับ ตาตู ต้าตาตู ชื่อร้านของเขานะ คุณสามารถเสิร์ชได้อยู่ที่เฟซบุ๊ก อินเทอร์เน็ตอะไร เขาลงทุกอย่างหมดเลย นิสัยใจคอเขาสุภาพดีมาก ใครมานะเพื่อนๆ ที่อยู่ต่างประเทศด้วยกันนะ ถ้ามาเวียงจันทน์ ถามเลยว่าต้าตาตูอยู่ที่ไหนร้าน คุณสามารถเสิร์ชได้ในเฟซบุ๊ก อินสตาแกรม หรือว่ายูทูบ เขาลงไว้หมดเลย ร้านเขาสวยสะอาด ติดแอร์เย็นฉ่ำ โอ้ย ถ้าสักเยอะนะ สงสัยผมจะหลับด้วยนะ เย็น เย็น ร้านเขานะเย็นมาก เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย มันได้กี่แถวแล้ว ดูด้วยกันนะท่านผู้ชม เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ได้จักแถวแล้วนะ เอาใจคนภาคอีสานนะครับ เอาเบิ่งนำกัน เว้าไทยก็บ่แข็งแฮงพี่น้องเอ้ย เว้าลาวก็บ่ถืก จักสิเว้าแนวใด หุ่นภาษานี่ฮกค่อยเว้าอยู่นี่ ได้สองภาษา ไอ้ตัวเล็กที่อยู่ข้างหลังพูดด้วยไหม นี่ลุงพูดภาษาอะไร นี่ลุงพูดอยู่ภาษาอะไรนี่ รู้ไหม ภาษาไทย จะให้ลุงพูดภาษาอะไร นี่คนนี้เจ้าของร้านนี่เขาบอกว่าขอบคุณมากนะคะ เขายกนิ้วมือบอกลุงใช่ไหม นี่คนนี้ เห็นเธอไหม ไม่เห็นใช่ไหม แหม ไม่เห็น เห็นที่ไหน ไม่มาเดินมาเข้ากล้องแน่ ลุงจะเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ เขาบอกว่าเสร็จแล้ว เห็นไหม เขาบอกว่าเสร็จแล้วนะ แล้วก็ทำแล้วก็บอกว่าเสร็จอย่างนี้นะ นี่เขาทำออกมา ติดสติ๊กเกอร์กันอะไร กันเปื้อน ภาษาลาวว่ากันขี้ฝุ่นถืกแน่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะยกโชว์ให้ดูนะ ในลุกขึ้นแล้ว เสร็จเรียบร้อย ไม่ถึง 30 นาทีพี่น้อง นี่ดูเหมือนกันเลย ซ้ายขวา เดี๋ยวนี้ผมมี 10 แถวแล้วนะครับ ไม่ใช่มีห้าแถวนะครับ ผมมี 10 แถวแล้วนะครับ ขอบคุณต้ามากๆ นะครับ ที่ทำให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมง เวลาเราทำเสร็จแล้วเขาก็มีการถ่ายรูปทาทูที่เราทำ แล้วก็ถ่ายกับเจ้าของคนสัก แล้วเขาจะปริ้นมาติดที่ผนังร้านของเขาเองว่ามาจากไหนจากไหน เขาจะเขียนไว้วันที่อะไรอะไรอย่างงี้ โอ้ ดีมาก แล้วเราจะได้เห็น ถ้าใครมาทาทูช็อปนะ จะได้เห็น Savang Channel กับเจ้าของร้านถ่ายรูปคู่กันนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตาม Savang Channel ทุกๆ ท่านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราลงคลิปทุกวัน ผมเดินทางมาเที่ยวเมืองไทย 2 อาทิตย์ สปป.ลาว 2 อาทิตย์ ถ้ามีอะไรจะถ่ายให้ดูทุกๆ วันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Savang Channel ทุกๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นไทย พี่น้องชาวไทย FC ฝั่งลาว หรือว่า FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมจะลงคลิปทุกๆ วัน ช่วยกดซับสไครบ์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมเพิ่งได้ 471 ซับสไครบ์ หรือว่าผู้คนติดตาม เดี๋ยวนี้ YouTube เขาให้แค่ 500 ถ้า 500 คนติดตามผมก็จะผ่านกฎของ YouTube และผมก็จะได้เป็นยูทูบเบอร์ 100% นะครับ ขอความกรุณาจาก FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าที่อยู่ต่างประเทศ ทวีปเออโรป อเมริกาใต้ อเมริกา หรือจะเป็นประเทศแคนาดา ประเทศอเมริกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมัน อะไรๆ FC ผมอยู่ทั่ว กรุณากดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ 500 ซับ หรือว่า 5 คนติดตาม และผมก็จะเป็นยูทูบเบอร์ 100% นะครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาเรื่องนี้ ผมมี 10 แถวแล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของ Savang Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย